กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวการทะเลาะวิวาทที่จังหวัดอุดรนะครับจนกลายเป็นกระแสอยู่ใน TikTok เนื่องจากว่ามันมีการเอ่ยถึงชื่อแก๊งแก๊งหนึ่งนั่นก็คือแก๊งอาบูดาบี้แก๊งอาบูดาบี้นะครับเขามีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียลมีตัวตนอยู่ใน TikTok หัวหน้าแก๊งเขาชื่อว่าแรมนะครับนะที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้มาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับผม สำหรับวันเกิดเหตุก็คือวันที่สองนะครับช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับสถานที่เกิดเหตุก็คือนะครับบ้านนาขาตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับบริเวณที่มีการจัดคอนเสิร์ตนะครับจะอยู่ตรงข้ามสภ.นาขาเลยนะครับนะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจเป็นลานอเนกประสงค์นะครับใช้ในการจัดตลาดนัดสัญจรจันทร์กับศุกร์และจะมีการขออนุญาตนะครับจัดคอนเสิร์ตในช่วงประมาณต้นเดือนของทุกๆเดือนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันบ้างแต่เนื่องด้วยว่าสถานที่เนี่ยอยู่หน้าโรงพักจึงไม่เป็นที่กังวลใจของนักท่องราตรีหรือว่าคนที่เข้าไปชมคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่มีเรื่องมีราวก็เดินขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียวทีนี้นะครับในวันที่เกิดเหตุก็มีการจัดคอนเสิร์ตครับโดยศิลปินที่ไปเล่นในวันนั้นก็คือนะครับท็อปมอซอกับบุ๊กสุภการเป็นนักร้องอีสานอินดี้ก็มีการปิดวิกล้อมวิกนะครับแล้วก็เก็บค่าตั๋วเข้าไปรับชมเข้าไปรับฟังเหมือนปกติที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับมันมีสองแก๊งใหญ่นะครับนะในจังหวัดอุดรนั่นก็คือแก๊งอาบูดาบี้ซึ่งอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรกับอีกแก๊งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีชื่อแก๊งชัดเจนแต่เป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรสองแก๊งนี้นะครับมีการโพสต์ท้าทายกันก่อนหน้าแล้วนะครับเนื่องจากว่าเจ้าถิ่นเจ้าที่เนี่ยรอที่จะเก็บแก๊งที่มาจากอำเภอเพ็ญหรือว่าแก๊งอาบูดาบี้มันมีการโพสต์ท้าทายกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับเจ้าถิ่นเนี่ยก็มองว่าถ้าอาบูดาบี้มาในครั้งนี้จะทำการเก็บให้เรียบเก็บให้ราบคาบและแล้วในวันที่เกิดเหตุนะครับก็คือวันที่สองนะครับอาบูดาบี้ก็ไม่ได้เกรงกลัวคำขู่แต่อย่างใดนะครับยกพวกมาจากอำเภอเพ็ญนะครับประมาณสามสิบชีวิตเข้ามาดูคอนเสิร์ตแล้วตอนที่เข้าไปในงานคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีการเปิดแผลกันเล็กๆมันมีการทะเลาะวิวาทมันมีการด่าทอกันมาตั้งแต่ในงาน แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีการลงไม้ลงมือกันแบบเต็มที่เนื่องจากว่ามันเป็นสถานที่ปิดนะครับมันมีสังกะสีล้อมรอบดังนั้นถ้าทำอะไรกันในตอนนั้นอาจจะหนีไม่ออกอาจจะหนีไม่พ้นทีนี้นะครับช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเนี่ยทางวงดนตรีก็ได้เสร็จสิ้นการแสดงนะครับแล้วผู้จัดงานก็ได้เปิดวิกนะครับให้คนที่อยู่ในลานคอนเสิร์ตหรือว่าคนที่เข้าไปชมคอนเสิร์ตได้ทยอยเดินทางออกมาจากงานเพื่อที่จะกลับบ้าน ทีนี้แหละครับมันก็กลายเป็นความวุ่นวายเนื่องจากว่าแผลที่เปิดกันอยู่ข้างในแล้วนะครับพอออกมาในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับนะมันก็เลยมีการประทะคารมกันมันก็เลยเริ่มมีการนะครับต่อยตีกันเริ่มมีการตะลุมบอลกันเริ่มมีการชุลมุนกัน เพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะครับคนกำลังเริ่มทยอยออกจากงานนะครับลูกเล็กเด็กแดงขี้เหล้าเมายารวมถึงนะครับผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับยัวเยี้ยไปหมดแล้วมันมีคนสองกลุ่มนะครับที่กำลังต่อยตีกันที่กำลังชุลมุนวุ่นวายกันนะครับกลุ่มหนึ่งไม่ใช่เล็กๆนะครับมีสมาชิกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนกำลังตะลุมบอลกันกำลังชกต่อยกันนะครับในขณะนั้นเองครับบริเวณหน้างานครับลูกเล็กเด็กแดงก็ร้องไห้กระจองงอแงนะครับวิ่งหนีตายกันอุตลุดเนื่องจากว่าหลังจากที่ต่อยตีกันหรือว่าตะลุมบอลกันได้ไม่นานครับมีเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้น ตูมกลายเป็นโกโก้คันแฮ่ไม่ใช่นะครับนะหลังจากที่เสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นนะครับมันก็กลายเป็นความวุ่นวายชุลมุนชุลเกนะครับมีทั้งคนที่วิ่งหนีมีทั้งคนที่วิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์มีทั้งคนที่ชกต่อยกัน หลังจากนั้นไม่นานนะครับมันกลายเป็นเสียงปืนประมาณ ห้าถึงหก นัดปัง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  และแล้วนะครับทุกคนก็สับตีนแตกกระจัดกระจายกันเมื่อเสียงปืนดังขึ้นทิ้งไว้แต่ผู้ที่ถูกกระสุนร้องโอดโอยอยู่บริเวณที่เกิดเหตุเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูคนเจ็บนะครับแล้วก็เรียกกู้ภัยมานะครับปรากฏว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่คนนะครับเป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายสองคน สำหรับผู้ชายสองคนนะครับมีหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากกระสุนเข้าบริเวณลำคอปัจจุบันนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็คลี่คลายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแล้วนะครับคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีนะครับโดยการขึ้นรถกระบะอีซูซุสีขาวสี่ประตูหายไปในความมืด ทีนี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาดูที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่ก่อเหตุหรือว่าคนที่ยิงก็คือแรมนาภูหรือว่าแรมอาบูดาบีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปหาข้อมูลไม่นานก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคนนี้คือใครเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยก่อเหตุยิงเซลล์ขายรถนะครับที่เต็นท์รถแห่งหนึ่งจนเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำมาสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นเขาพ้นโทษออกมาได้ไม่นานเขาก็มาก่อเหตุครั้งนี้ซ้ำอีกรอบและที่สำคัญนะครับเขายังมีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรู้จักอยู่ในโลกโซเชียลมากพอสมควรดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยหาตัวได้ไม่ยากเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลนะครับก็เลยเดินทางไปที่บ้านพักของแรมนาภูหรือว่าแรมอาบูดาบีนะครับเป็นชาวบ้านหลวงนะครับตำบลนาพลูอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับพอเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงก็ไปเจอแต่ภรรยาเขานะครับซึ่งตัวของแรมนาภูหรือว่าแรมอาบูดาบีได้หนีหายไปแล้วโดยภรรยาเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะครับแฟนเขาเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปเคลียร์นะครับเนื่องจากว่ามีการทำร้ายรุ่นน้องที่อยู่ในกลุ่มอาบูดาบีนะครับนะโดยกลุ่มคนที่เป็นคนพื้นที่เป็นคนในอำเภอเมืองมาทำร้ายคนที่ไปจากอำเภอเพ็ญหรือว่ากลุ่มแก๊งอาบูดาบีนั่นเองแล้วทีนี้นะครับแรมเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปเคลียร์นะครับเข้าไปพูดคุยเจรจานะครับแต่ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมนะครับนะแล้วก็พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายแรมนาภูแรมนาภูก็เลยนะครับเดินมาที่รถเพื่อที่จะมาหยิบปืนลูกโม่จุดสามแปดนะครับไปยิงเพื่อที่จะแหวกวงล้อมช่วยน้องๆออกมาแต่ปรากฏว่าลูกกระสุนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของแรมนาภูนะครับได้ไปถูกคนตั้งสี่คนนะครับทำให้สี่คนนี้ได้รับบาดเจ็บหลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับเขาก็เดินมาที่รถนะครับแล้วก็ขับรถกระบะคันนี้หลบหนีในระหว่างทางนะครับเขาได้จอดรถแล้วให้ภรรยาเขาขับรถกลับบ้านซึ่งภรรยาเองก็ไม่ทราบว่าแรมนาภูนะครับหายไปไหนหรือว่าหลบหนีไปทางใดปล่อยให้ภรรยาขับรถกลับบ้านในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำอยู่นั่นเองภรรยาก็ได้ร้องไห้นะครับรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าภรรยาคิดว่าแฟนตัวเองเนี่ยถูกบีบนะครับจนต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นคดีมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่บานปลายจนถึงทุกวันนี้และในปัจจุบันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานได้ขอความร่วมมือกันในการไล่ล่าตัวแรมนาภูหรือว่าแรมอาบูดาบี ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันนี้เขาหลบลี้หนีภัยไปอยู่ที่ใดตำรวจยังคว้าน้ำเหลวสำหรับการไล่ล่าแรมอาบูดาบีสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะครับว่าแก๊งอาบูดาบีเนี่ยเป็นยังไงนะครับเขาจะมีเสื้อนะครับประจำแก๊งของเขานะครับเขียนข้างหลังว่าอาบูดาบีนะครับนะซึ่งเป็นนะครับชื่อเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองรองจากดูไบนะครับแต่อาบูดาบีเนี่ยคือเมืองหลวงนัยยะสำคัญของตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงระดับหัวจ่ายระดับตัวใหญ่นะจะตีคู่รูขี้มากับนะครับวัยรุ่นป่าไผ่ถ้าเพื่อนๆติดแฮชแท็กใน TikTok นะครับว่าวัยรุ่นอาบูดาบีหรือว่าวัยรุ่นป่าไผ่เพื่อนๆก็จะเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งนะครับอาจจะมีการทำอุปกรณ์ทำไฟแช็กนะหรือบางครั้งบางคราวนะครับก็อาจจะมีการโชว์นะครับดูดยาบ้ายาไอซ์ให้เพื่อนๆดูใน TikTok กันเลยทีเดียวถือว่าเป็นสีสันของโลกโซเชียลซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าแก๊งนี้เขาได้เกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่การสร้างสีสันในโลกโซเชียลก็ได้ผมไม่อยากมองโลกในแง่ร้ายอันนี้ก็นำไปพิจารณากันเอาเองสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลผมไม่อยากฟันธงเพราะผมเองก็ไม่เคยซื้อยากับเขาผมเองมีขายแฮ่ไม่ใช่หยอกเล่นนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม